สวัสดีค่ะ และในวันนี้นะคะเราได้เดินทางมาถึงวัดถ้ำเหวสินธุ์ชัยนะคะ วัดนี้เป็นวัดที่อยู่ในอำเภอโขงเจียมนะคะ เป็นวัดซึ่งบรรยากาศดีเงียบสงบเหมาะแก่การมานั่งวิปัสสนาปฏิบัติธรรมมากเลย เพราะว่าตัววัดเนี่ย ต้องเดินเข้ามาในบริเวณป่า แล้วก็เป็นทางเดินเล็กๆเลาะตาม ห้วยน้ำตกนะคะ และที่พิเศษกว่านั้นมีน้ำตกไหลมาบริเวณถ้ำหน้าผาซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปแล้วก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมที่ได้ยินเสียงน้ำตกไหลตลอดเวลาและเย็นด้วยค่ะลองดูในภาพนะคะสวยไหมคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีศีลสมาธิปัญญาใช้สติในการดูแลชีวิตตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ